Drajeweled Magnus ครับ การ์ดใบนี้เป็น Drajeweled ร่างใหม่ที่มี text ก็คือ auto vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ครับ ให้เอาการ์ด2ใบจากใน drop zone เราเข้า soul ครับ และ auto vanguard เมื่อเริ่มต้น battle phase ครับ ถ้าใน soul ของเรามีการ์ดที่มีคำว่า Drajeweled อยู่ในชื่อการ์ดครับ unit แถวหน้าของเราทุกใบจะได้รับ power บวกอีก 5,000 จนจบ turn และ auto vanguard เมื่อนี้โจมตีใส่ vanguard ครับ soul blast การ์ดที่มีเกรดต่างกัน 4 ใบครับ เลือก vanguard ของอีกฝ่าย 1 ใบ จนจบ turn power ของ unit นั้นจะเป็น0ครับ และถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า unit นี้จะได้รับ critical บวก1ถ้าเกิดสมมุติว่าความสามารถนี้นะครับทำการเพิ่ม critical ให้กับ Drajeweled ตัวนี้ครับ และถ้าเกิด damage zone ของเราครับมี 4 ใบหรือมากกว่า หรือคุณ persona ride ใน turn นี้ครับทำการเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบที่มีคำว่า Demonic Jewel Dragon อยู่ในชื่อการ์ดครับ และจนจบ turn unit นั้นจะได้รับ text auto rear guard once per turn เมื่อนี้โจมตีครับทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบครับ และทำการปรับ drive ของ rear guard ใบนั้นให้เป็น 1 ครับ และ unit นั้นจะสามารถ drive check ได้จนจบ battle นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Drajeweled ร่างใหม่รอบนี้ค่อนข้างที่จะอัปเกรด และก็เป็นเกรด4ดาวเกรดพอสมควรเลยครับ ถึงแม้จะไม่มีเทคในการระเบิดตูดแถวหลัง และก็ปัดแถวหน้าได้ไม่แรงเท่าเมื่อก่อนนะครับ เว้นแต่จะ persona นะครับ แต่ก็มีความสามารถที่จะทำให้มังกรอัญมณีมารของเรา หรือมังกรสมบัติมารของเรานะครับที่จะ drive check ได้นั่นเองนะครับผม